นี่คือวัดเลียบ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ เสนาสนะของวัดเลียบน่าเคารพศรัทธาครับ วัดเลียบตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งหลายปีแล้วครับเป็นร้อยปีครับ แล้วก็มีประวัติเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเถรานุเถระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในปีพ.ศ. 2436 องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเริ่มปฏิบัติวิปัสสนาในสำนักของพระอาจารย์เสากันตสีโล ได้บริกรรมภาวนาด้วยบทพุทโธ ประจำนิสัยที่ชอบกว่าบรรดาบทธรรมอื่นๆ จนเกิดสุบินนิมิต จึงเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่าจะมีทางสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอน ถ้าไม่ลดละความเพียรพยายามเสียเท่านั้น จากนั้นท่านได้ตั้งหน้าตั้งตาประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็ง มีบทพุทโธในการบริกรรมประจำใจในอิริยาบถต่างๆ เนี่ยคือสถานที่ที่องค์หลวงปู่มั่นใส่ในการบริกรรม และก็ทำให้หลวงปู่มั่นได้เห็นธรรมต่างๆ แล้วก็เป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาจารย์ที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็นในและต่างประเทศครับ เราเข้ามาที่บริเวณของพระวิหาร รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปู่มั่น คำบูชา อัฐิธาตุหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อหังวันทามิภูริทัตตทาตโย อหังวันทามิสัพพโส นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา สาธุสาธุ คืออัฐธาตุของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นี่คือรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นที่เคารพสักการะแหละครับพี่น้อง นี่คือรูปเหมือนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ภูริทัตตมหาเถระ แล้วก็ในภายในพระวิหารก็มีสถานที่ เยอะแยะมากมาย อันนี้พิกัดอยู่ที่วัดเลียบครับพี่น้อง มีพระ ที่ มีมาตั้งแต่สมัย อดีตนะครับ พระอุปคุต ปฏิปทาหลวงปู่มั่น ดูภาพเก่าแก่แล้วครับพี่น้องนี่ ภาพเก่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต น่าเคารพศรัทธา นี่คือ เสนาสนะ และก็รูป เหมือนของบุคคลที่เป็นปูชนียบุคคล ปูชนียาจารย์ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่คือภายในวัด เลียบ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วัดเลียบถือว่าเป็นวัดที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี อีกวัดหนึ่งแหละครับพี่น้อง เป็นวัดของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ นะครับ แล้วก็มีเสนาสนะที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไปดูด้วยกัน และนี่คือเสนาสนะ ของหลวงปู่เสา นี่คือ รูปเหมือนของหลวงปู่เสากันตสีโล ซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิที่เป็นผู้ให้กำเนิด สายวิปัสสนากรรมฐานเป็นที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยแหละครับพี่น้อง ขออนุญาตนำประวัตินะครับ หลวงปู่เสากันตสีโล ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ เกจิ ที่ขึ้นชื่อนะครับ เพิ่นเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเลียบ พระปรมาจารย์สายพระกรรมฐาน นะครับ ชาติภูมิพระอาจารย์เสากันตสีโล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2404 แรม 14 ค่ำเดือนยี่ปีละกา ณ บ้านขาโคม ตำบลหนองขอน ปัจจุบันคือตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณพ่อไม่ทราบชื่อ คุณแม่บัวศรี ท่านมีพี่น้องร่วมกัน 5 คน 1. ท่านพระอาจารย์เสา 2. นางสาวแบ อยู่เป็นโสดตลอดชีวิต 3. แม่ดี 4. แม่บุญ 5. พ่อพาอุปวัน การบรรพชาอุปสมบท พระอาจารย์เสาได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 12 ปี พ.ศ. 2416 ณ วัดใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความยึดมั่นแน่วแน่ในพระพุทธศาสนาเมื่อบวชแล้วท่านมีความอุตสาหะขยันหมั่นเพียร หมั่นท่องสวดมนต์เรียนมูลกัจจายนะอีกทั้งอักษรไทยหน่อยไทยใหญ่ไทยตัวถ้ำตัวอักษรจวบจนอายุ 20 ปี จึงได้อุปสมบทเมื่อปี 2424 ณ วัดใต้เป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์ในคณะมหานิกาย ต่อมาได้ยติเป็นพระธรรมยุทธ์ณวัดศรีทอง ปัจจุบันนี้คือวัดศรีอุบลรัตนาราม โดยมีพระครูทาโชติปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ เจ้าอธิการศรีทาชยเสโนเป็นพระกรรมวาจารย์ หลังจากที่พระอาจารย์เสาพร้อมด้วยหมู่คณะได้ประกอบพิธียติกรรมใหม่แล้ววัดใต้จึงกลายเป็นวัดธรรมยุทธ์โดยปริยาย นี่คือประวัติของพระอาจารย์เสานะครับ หลวงปู่เสา กันตสีโล ซึ่งธรรมะของหลวงปู่เสาที่ขึ้นชื่อ เพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญ อย่าให้เสียชีวิตลมหายใจไปเปล่า ที่ใดมีวาสนามาเกิดเป็นมนุษย์ เฮาเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงศักดิ์มาก แต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์เฮาจะต่ำกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมาก เวลาตกนรกจะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมาย อย่าได้พากันทำ นี่ก็เป็นคติคำสอนของหลวงปู่เสากันตาสีโล เป็นพระวิหารของพระองค์ท่านของท่านนะครับนี่ครับ จะเป็นพระวิหารครูนะครับ หลวงปู่เสานั่นก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นี่คือวัดเลียบครับ วัดเลียบเป็นวัดที่มีถาวรวัตถุต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้อง อันนี้คือสัญลักษณ์เสาอโศกนะครับ เป็นสัญลักษณ์จากประเทศอินเดียนะครับ เสาอโศกนี่คือเสนาสนะเขตพัทธสีมาหรือว่าพระอุโบสถวัดเลียบนะครับ สร้างวัดวาอารามในบวรพระพุทธศาสนาแล้วครับพี่น้อง นี่คือพระอุโบสถ ศาลาการเปรียญต่างๆ หลายนะครับ เพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ นี่คือพระอุโบสถพระวิหาร วัดเลียบ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขึ้นชื่อว่าอุบลราชธานี เป็นจังหวัดที่มีวัดวาอาราม และก็พระภิกษุสามเณรถือว่าหลายแหละครับพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดา เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นที่เคารพสักการะ หลายอย่างนะครับพี่น้อง นี่คือเสนาสนะ วัดวาอารามต่างๆ สวยงามมากมายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ไลฟ์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ